ปึ๊บ
What the fuck วูสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้คุณกำลังรับชมรายการอะไรอะ
รายการไม่มีนะฮะ รายการอะไรวะ เจมแคทเกมออนทัวร์นะฮะ วันนี้จะมาทัวร์ทัวร์เซิร์ฟตอนที่สองนะฮะ เราจะไปเมืองไหนกันดี
ไปเมืองสองกันมาเมือง
ไปเมืองสองนะครับฟุกกี้พูดด้วยฮะ
ขอ ครับครับครับ
ถือถือถือไม้กระดูกที่ผมให้เลย
มาครับมาครับมา
ไปครับตาม
ตามตามมาเลยครับตามตาม
เฮ้ยพิธีกรต้องอยู่หน้ากูเลย
โอ้โหโอ้ตลอดอะ
ตากล้องเป็น professional วะเนี่ย ขั้น
แป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ
ตากล้องนี่ขั้นดีเลยนะ ดีลบนะเนี่ย เอ้ยแยะอะไรวะ
อะไร
ไปครับ ไปเมืองสองกันครับ เอ่อธาตุพืชธาตุแมลง เมืองสองจะวิ่งไกลหน่อยนะ
มันไม่ใช่ธาตุพืชธาตุแมลงโหมันเป็นธาตุน้ำแล้ว
มันเป็นทุกท่านะครับตอนเนี้ย
ไปไปเอ้ยโอ้โหโฟกอย่าพึ่งโอ้โหอีกแล้วอีกแล้ว
เอ้ย
เดินเอาก็ได้นะ
อ่ะเดินเดินเดินเอ้าฟุกกี้
เอ้ย ทิ้งฟุกไว้คนเดียว
เออทิ้งฟุกไว้อย่างนั้นแหละไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมารับ เอ้ยปล่อยให้ผีหลอกแม่งเลยไปแล้วหนีหนี
เฮ้ยอย่าดิ
ไอ้ตามมาแล้วอ้า
อิ นี่ก็ ว่ามาแล้วอาเบะ อาเบะมาอาเบะมาอาเบะมา
เราจะได้ชม
ไปครับ
intro รายการเร็วๆนี้แหละครับผมจะทำเองนะฮะ
ก็จะถึงแล้วนะ
เร็วครับคุณฟุกกี้โอ้โห เอ เอฟ เค อีกแล้ว เฮ้ยเร็ว
มามาต่อต่อ
คุณฟุกพูดให้มัน
จะตาม
พูด
ติดตามฟ้าไปหรือว่าจะไปทางลับ
พูด ไปทางธรรมดานี่แหละ
เนี่ย
เฮ้ยไปทางลัดเดี๋ยวเขาก็รู้กันนะดิเออทางลัดก็ได้
มันเลย
ไอ้ฟุกรู้
มาไวๆด้วยไอ้ตากล้อง
ไอ้ตกน้ำ
ตากล้องกาก
เฮ้ยตากล้อง professional นะเนี่ยเอ้ยฟุกไปเอ้ยลืมต้องให้พิธีกรนำ
เร็วโห โอ้เรียกก็ไม่ถูก
ถือไม้กันถือไม้กัน
คุณคุณฟุกครับ พูดให้ดังๆหน่อยนะฮะต้องพูดด้วยนะฮะทั้งคลิปไม่พูดนี่เขาจะหาว่าคุณเป็นคนใบ้แดกนะฮะ
ฮะ
เราจะให้ channel
อย่า
คนได้คนได้ยินชัดปะเนี่ย
คุณบอลไว้ ดีป่ะหนอ
ฮะ
ให้ให้ channel คุณบอลไว้ดีไหมหนอ
จะให้แบนไอพีนะ
ผมยิงเลยอ่ะผมยิง ไอ พี คุณเลยอ่ะเอาไหมล่ะ
ยิงเป็นด้วยเหรอ
ก็นี่ไงถือปืนแล้วปุ้งเนี่ยนัดเดียวอ่ะเท่านั้นแหละปืนจุกก๊อกอ่ะ ยิง ไอพี
เองไม่มียศหัวขาวไม่ใช่ไงยิงไม่ได้ไม่ใช่ไง
ก็ผมยิงเซิร์ฟเลยอ่ะ
ก็ยิงไปดิ
ไอบอลบอก
เราให้ทั้งเซิร์ฟยิงอ่ะ
ไอบอลบอกไม่ใช่เซิร์ฟกู
เออ ยิงไปเลย
เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์เล่น map ก่อร้างกันไหมล่ะครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าเราได้เป็นผู้ช่วยดูแลเราจะ ถ้าเองยิงเมื่อไหร่เรายิงกลับแน่
เฮ้ยนี่มันของฟรีโอ้โหของฟรีโอ้โหเก็บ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 ตอนนี้ตากล้องสติแตกแล้วฮะ
ให้เซิร์ฟยิง
ไปครับ
ครับ
คุณเบาหายครับไปเมืองสองกันครับโอ้โหเหี้ย
ตากล้องได้อะไรตากล้องเมื่อกี้
ตากล้องได้แต่หนังวัวกับเนื้อวัวนะฮะ เฮ้ยเอาไปคราฟได้ป่าวะเนี่ย
อย่าอย่าเอาไปขายดีกว่าเยอะเลย เนี่ย นี่ก็เป็น
นี่คือเมืองสองนะฮะ
เมืองสอง
พิธีกรแนะนำหน่อยดิตากล้องนำตลอดเลยเนี่ยมา
กลาง อันนี้ก็
สอง
นี่คือ
กลางหลังคายังไม่มีเลย
เออหลังคายังไม่เสร็จเลยฮะ อยู่ระหว่างการสร้างนะฮะ
นี่ก็เป็น ที่กู้กันนะ
แต่ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะฮะสวยนะฮะ
แต่ก็
สวยนะครับนี่คือยิมเฮ้ยนี่คุณซิสเตอร์ คุณหยก
มาครับมา
ดูนะครับอุ้ยชุบ
ผมจะได้ที่หนึ่งเพราะผม ทัด
ไม่
เนี่ย
พัฒนาเวล
ระวังนะฮะ
เทพเจ้าหัวนมดำ
อย่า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 มาสู้กันในนี้นะฮะ
อย่ามากู้กันนะ อย่ามากู้กับใครเร็วนะ
อย่าอย่าสู้กันนะฮะเรามันเสียเวลานะฮะคลิปผมนะฮะแล้วก็ฮาร์ดดิสก์ผมนะฮะ ฮาร์ดดิสก์ผมนะฮะยังไม่เต็มนะฮะตอนนี้เหลือแค่สองร้อยกิกเองนะฮะ จากห้าร้อยกิกนะฮะ
อืม
เฮ้ยไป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 
เกมก็ไม่ได้เต็มเครื่องนะมีอยู่สองเกมแต่ว่าไอ้พวกหนังอะไรเนี่ยแหละเต็มเครื่อง
เอ้ยเอ้ยอย่านำอย่านำอย่านำอย่าลืม
ไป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 เดี๋ยวติดเลท โนไปเร็ว
เอ้ย ถึงเมืองกล่องแล้วไม่ใช่ไง
เออแล้วครับนี่คือเมืองสองนะครับช่างมันครับไปแล้วครับไปเมืองสามครับ
โอ้
เมืองสองมีอะไรงุ้งงิ้งงงงงยังไม่เสร็จนะฮะ ไปเมืองสามกันเลยดีกว่า
ผมว่าเมืองสามมัน
เออได้ของฟรีโอ้โห
เฮ้ยของฟรีเอ้ยมิวแทงระวังมิวแทงเดี๋ยวมันสู้เดี๋ยวมันทำสู้
เอ้ยมิว
เฮ้ยนี่มัน
ที่ไหนวะ
นกฟินิกซ์เอ้ยลืมตากล้องอยู่หลังสุดไปเร็วครับเรา
เฮ้ยไรจูโอ้โห
เฮ้ยไหนไหนไรโจจับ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 ของใครวะ
ของไอของไอเกม
เซ็งเลยอะ
ไอคนเนี่ยมันใช้โปรโปรวิ่งโปรบินโปรโอ้โห ตอนนั้น
โอ๊ยผม
เดินต่อหน้า
เอมอน
ไอ้เหี้ย
โอ้โหยังไง
ไอ้ห่าพิธีกรนี่มัน มันวิ่งไปไหนเนี่ย
ดื้อ อย่าไปยุ่งกับมันมันบ้า
เร็วฟุกตามมาไอ้ฟุกต้องนำหน้าตามคุณไอ้เบาหายแล้วอ้าวหลงแล้วหลง
โอ้โห
เบาไปเมืองสามเบาไปเมืองสามกันไปเมืองสามกัน
อยู่ดีแล้ว อย่าเรียกว่าอะไร
โอ้โหแม่ง
มา
เมืองสาม
เออถ้าถ้าเราเจอตัวเวลกุยกุยอัพอะเราขอกู้นะ
แล้วแต่แต่ว่าเราไป
ประมาณสองสามทีมันก็ตายแล้วรอไปเถอะ
นี่คือ
เออ
นี่คืออาบ็อกนะฮะอาบ็อกอาบ็อกอาบ็อก
อาเบะ
อาเบะอาเบะอาเบะ
เราจะไปทางลัดหรือว่าไปอย่างผู้ดี
ไปอย่างผู้ดีนะฮะเราต้องให้ท่านผู้ชมไปอย่างผู้ดีนะฮะ
ผู้ดีต้องการ
แป๊บนึงนะครับผมขอรักษาโปเกมอน
เอ้ยเชื่อดิคลิปนี้น่าจะมีสอง
ห้ามลากมาห้ามลากห้ามลาก
เอ้ยมันเกินสิบห้านาทียังไง เราขี้เกียจมานั่งตัดคลิปนะ
ช่างมันเถอะ เอามาเถอะไม่ต้องตัดหรอก
ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยมายืนยันทางโทรศัพท์
ไปไปไป
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน
เฮ้ย
ไม่รู้ใครช้าไม่รอ
ฟุกคลิปอ้าวฟุกฟุกครับ
ฟุกครับค้างอ่าไปไปไป
โอเค ไปเลยไปเลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
ฟ้าผ่า
ตากล้องมาเลย
ฟ้าผ่าชิบหายแล้วไอ้เหี้ยฟ้าผ่า ที่ถ่ายคลิป
เออเดี๋ยวจะไปรีวิวเว็บไหนดีอ่ะ
คลิปอยู่ เดี๋ยวเล่นแมปก่อล้างอ่ะ
เออเออเออ
ล้างไม่เล่นเบื่อแล้ว
เออเล่นแมปอะไรดีอ่ะ
เดี๋ยวไปเล่นเว็บอื่นเปล่า
เล่นเล่น Herobrine Return เปล่า
เดี๋ยวจะไปเล่นมากี
ไม่เอาอ่ะไมซีไม่มีดีแท้ เล่นเล่นไอ้นี่เปล่า
ไม่ใช้มา
เล่น Herobrine Return หรือเปล่า
หาเพชร จะไปอย่างผู้ดีหรืออะไร
ไปแบบธรรมดานี่แหละที่
มีเกาะนะโหอย่ามายุ่ง มามาฝั่งนี้ฝั่ง
เล่น เราจะเล่นแมปเอาไอ้เฮียฟุกหาย
มาเลยครับ กระโดด
Herobrine Return เล่นเปล่าเบา
กระโดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห
ชิบหายแล้วเบาโต
ลงมาว่ายเล่นในลาวาแป๊บ
อ่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก็ถึงมาเองนะครับโอ้ยนี่มันมีเขาวงกตเดี๋ยวผมจะรีวิวเองนะครับช่วงนี้นะ
ไปเลยเราเล่นลาวาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมันมีใครทำบล็อก แกะตกด้วย
เก็บเอาไปขายเลย
อืม
งั้นแต่นี้เราขอยังไม่นะยัง
ตอนนี้ผมรีวิวอยู่นะฮะ
เออ
วงสามช่างแม่งไม่ไปนะฮะกูไม่รู้ทางนะฮะไม่เคยไปนะฮะอะไรอย่างเราจะกลับยังไงเนี่ย
ลงมาว่ายลาวาด้วยกันดิ
เบานายบอกว่ายังไงนะ อ้าว
ลงมาว่ายลาวาด้วยกัน
เราจะคอยอยู่ห่างๆเฮ้ยเอ้ยตกแล้วชิบหาย อ่ะ ไปครับ เราจะให้ ผู้ชมนะฮะ โหวตนะฮะว่าจะให้เล่นแมป Herobrine Return หรือเปล่านะฮะไลค์เยอะก็จะได้เล่นนะฮะมากกว่าหนึ่งคนก็จะได้เล่นเลยนะฮะ
ลงมาเลยลงมาดิอย่างลึกเลยเนี่ย
เอ้ยเราไม่มี OptiFine นะงั้นเราไปไอ้นี่ดีกว่าครับ spawn ครับเรารักษาระมานานแล้ว
ไม่รู้เราจะลงไปว่ายในลาวาเออเนี่ยเอ้ย
เราจะให้ท่านผู้ชมไลค์นะฮะว่า Herobrine Return นะฮะจะให้พวกเรา
เอ้ย ลงมาดิทางลัด
ไอ้เหี้ยกู มา spawn แล้วไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยติดไฟแล้วแม่ง
ทางลัดโอ้โหทางลัดไม่เชื่อโอ้โห
อ้าวมีด้วยเหรอ
เออ
เอาไม่รู้ spawn มาแล้ว ช่างมัน
อู้เลวิน
ช่างมันเถอะตอนนี้คนไฟบินนะฮะ
ตกมาไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมไลค์นะฮะ มากกว่ามากกว่าหนึ่งไลค์นะฮะเราจะเล่นแบบ Herobrine Return นะฮะ
ท่านผู้ชมผมผมขออย่างหนึ่ง
อย่า
ห้ามไลค์ กด
เรา
กดแย่เลยกดแย่อย่างเดียวครับ
เราต้อง ไม่ครับผมผมจะให้คนผู้ผู้คนไลค์นะฮะ เราจะให้คนในเซิร์ฟไลค์นะฮะไลค์เยอะเราก็จะเล่นเลยนะฮะ
ใครไลค์ขอให้เป็นอาเบะ
ช่างมันนะฮะอย่าไปสนใจมันนะครับเดี๋ยวมันก็เป็นเองนะฮะ นี่มันต้องกดไลค์อยู่แล้วมันก็อยากเล่นนะฮะผมรู้นะ
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลิงก์
เออเล่นนะไอ้บอล
นั่งคุณเอา ไอ ดี กับรหัส channel คุณมาด้วย
ไม่อะ
แบบ เออไม่ต้องก็ได้ จะอัพคลิปอะไรลงใหม่
channel อัพ channel ดิเดี๋ยวกูแปะ channel ให้ไว้เลย ถ้าเกิดจะให้แปะ
เอาแปะนะ
แปะแปะ channel ถ้าจะให้แปะ
แปะ เฮ้ยเพชรเพชร
เฮ้ย
เฮ้ย
ขุดได้ป่ะขุดไม่ได้
เพชร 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 อุ้ยอุ้ย
เอาละครับ เราก็
อ้าว go back
จบ จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะคุณเบาครับทับ spawn ด่วนเลยฮะ
go back ท้า
ช่างมันฮะอ้าว go back ท้าเหรอ งั้นคุณฟุกกี้ก็ได้ครับทับ spawn นะฮะ
พุก
นะครับมาตั้งนานครับเนี่ย
เร็วฮะไอ้เหี้ยจิกจะเต็ม
นะครับนะครับ
อ้าวมายืนตรงกระจกฮะ เราจะ
เห็นเปล่าเต่าเราโหดตีทีเดียวก็ตายแล้ว
ถ่าย
go back กาก
เอ้ยมันอามา spawn เร็วครับ เอ้ย go back ทำไมไม่จับให้กูอ่ะโอ้โหเซ็งเป็ดอนาจิต
อะไร ขนาดธาตุน้ำตีธาตุมืดทีเดียวยังหลับอ่ะ
เอามา อ่าอ่าอ่าเร็วเร็วเร็ว
แล้วถ้าธาตุไฟตีธาตุมืดอ่ะกี่ทีหลับล่ะ
ล่ะ หันมาข้างหลังหันมาข้างหลังเร็ว
แลกโอ้โหแป๊บสิ
เอ้ยนี่มันไม่เข้าอยากเข้ากล้องก็ไปไกลๆมาเราจะถ่ายทางนี้นะฮะ
ผมไม่ถ่ายผมเป็นคนดีผมไม่ถ่ายรูปกลัวกล้อง
เอาฟุกคลิปจะถ่ายไหมเนี่ยไอ้เหี้ยคลิปเอาคนมาเต็มเลยว่าไปถ่ายที่อื่นดีกว่าตามมาคุณพิธีกร เดี๋ยวค่อยรีวิว
ขายของ
เดี๋ยวค่อย
ขายของ
เฮ้ยเดี๋ยวไปถ่ายในยิมดีกว่าเท่ๆเร็วมา ไอ้เหี้ยคลิปจะเต็ม
ขายของแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงงั้นฟุกฟุกคุงครับฟุกอยู่ไหน ฟุกพูดมันได้
ฟุกบอกเลยสองนี้
ฟุก
ฮะ
ฟุกอย่ามัวแต่ทุยดิฟุกพูดมั่งดิฟุกอย่ามัวแต่กลืนน้ำลายดิ มันต้องกล้าต้องซ่า ต้อง เฮดยูบอยนะเว้ย
ต้องโคก อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ยิมเร็วๆเลยเร็วๆเลยฟุกฟุกยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้นะยืนยืนอยู่บนแท่นแล้วหันหน้าไปทางนู้นเออนั่นแหละ
ครับ
แป๊บหนึ่งพระเอกมาแล้ว
ยืนอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวรอ ไหนไหน
แป๊บแป๊บแป๊บมาแล้วมาแล้ว
บอซ่ายืนอยู่ตรงนี้ยืนหันหน้าเข้าฟุกอย่าสู้กันนะเว้ย
นี่นี่ มันอยู่ตรงนี้เนี่ยหัน
เออยืนข้างๆยืนข้างๆฟุกคลิป
อยู่ อยู่ข้างคาร์บอนอ่ะ
ฟุก ไอ้ฟุก
โอเคมาถ่ายถ่ายถ่ายแค่เราก็พอละ
ถ่ายถ่ายอย่างนี้แล้วกันมาหนึ่งสอง
กดเอฟ
หนึ่ง
หนึ่งถ่ายเออ
สอง ถ่ากระโดดกระโดดนะเว้ย หนึ่ง
เอาคาร์บิคอนอย่ายิง
สอง สาม